ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ครูแจงได้กลับมา ทบทวนบทเรียนนะคะ ออนไลน์กันอีกครั้ง ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ เรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาชีพนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าอาชีพที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ แล้วก็ฝึกการพูดการอ่านตามนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะ โดยคุณครูจีราพรสินจันทึกค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง Soldier Soldier ทหาร ทหาร ค่ะ Soldier แปลว่าทหาร Policeman Policeman ตำรวจ เด็กๆรู้ไหมคะ ตำรวจทำหน้าที่อะไรบ้าง ตำรวจทำหน้าที่จับผู้ร้ายนะคะ เมื่อผู้คนทำความผิดนะคะ ก็ต้องเจอตำรวจทำไมคะ ตำรวจจับค่ะ Nurse Nurse พยาบาล พยาบาล ค่ะ พยาบาลทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ พยาบาลทำหน้าที่ดูแล รักษาคนป่วย ช่วยจากคุณหมอนะคะ พยาบาลจะช่วยดูแลคนป่วยคนไข้นะคะ คอยฉีดยา คอยตรวจไข้นะคะ วัดประหลอดค่ะ นี่ก็คืออาชีพในฝันของเด็กๆ อาชีพหนึ่งเลยนะคะ Teacher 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 แปลว่า คุณครู คุณครูนะคะ ค่ะ อาชีพคุณครู ก็เป็นอาชีพที่ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็มาโรงเรียนทุกวัน แล้วก็มาเจอคุณครูที่โรงเรียน แล้วก็ มาเรียนกับคุณครูตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครูเป็นเด็กดี นี่คืออาชีพที่ให้ความรู้นะคะ ต่อไปค่ะ Postman Postman บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ ค่ะ เด็กๆนะคะ เวลาที่อยู่ที่บ้านเด็กๆเคยเห็นนะผู้ชายคนหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านไหมคะ แล้วยื่นซองจดหมายให้เรา นั่นคืออาชีพบุรุษไปรษณีย์นะคะ คอยส่งอะไรคะ คอยส่งสิ่งของ พัสดุไปรษณีย์ คอยส่งจดหมายมาให้คุณพ่อคุณแม่เรานะคะ แล้วก็ เป็นอาชีพที่ คอยบริการประชาชนนะคะ Postman บุรุษไปรษณีย์ค่ะ อาชีพต่อไป อาชีพในฝันของผู้หญิงหลายคนเลยค่ะ เด็กๆหลายคนคงอยากจะเป็นนะคะ Air Hostess Air Hostess ค่ะ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่แต่งตัวสวย และก็ทำหน้าที่บริการอยู่บนอะไรคะ เครื่องบินนะคะ คอยบริการผู้โดยสาร คอยเออดูแลเวลาผู้โดยสารต้องการอาหาร หรือต้องการ ที่จะไปห้องน้ำ คอยบริการดูแล อาชีพนี้ก็คืออาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะคะ Farmer Farmer ชาวนา ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ชาวนา ชาวนาทำหน้าที่อะไรคะ ชาวนา ชาวนาทำหน้าที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ เอ๊ะ เราจะคิดไหมคะว่าข้าวที่เราทานไปทุกๆวันนี้ ที่เราทานกันไม่หมดเลย นั่นมาจากชาวนา ทำนาปลูกข้าวให้เรากิน เราต้องสงสารชาวนานะคะ เด็กๆ ต้องตากแดดนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ เด็กๆ อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่เหนื่อยค่ะ เราต้องช่วยกันทานข้าวให้หมดนะคะ Doctor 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 แปลว่าหมอ ค่ะ เด็กๆรู้จักหมอไหมคะ เวลาเราไม่สบาย เราไปหาใครคะ เราไม่สบายเราก็ไปหาคุณหมอที่ไหนคะเด็กๆ ที่โรงพยาบาลนะคะ ไปโรงพยาบาลไปตรวจ เราไม่สบายแล้วก็ไปหาหมอตรวจไข้นะคะ แล้วคุณหมอก็จะคอยรักษาเรานะคะเด็กๆ อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจเช่นกันค่ะ เชฟ เชฟ เชฟแปลว่าพ่อครัว พ่อครัวนะคะ เป็นเป็นคนที่ทำอาหารให้เราทานนะคะ หรือเชฟนี้ก็จะทำงานตามโรงแรมนะคะ คอยทำอาหาร เชฟนี้จะมีฝีมือที่ที่เยี่ยมมากเลยค่ะ ในการทำอาหารได้หลากหลายนะคะ ต่อไปค่ะ บาริสต้า บาริสต้า บาริสต้าแปลว่านักชงกาแฟนะคะ ตอนนี้นักชงกาแฟมีเยอะแยะเลย เปิดมีร้านกาแฟเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เปิดทั่วเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น กาแฟที่นิยมกันมากเลยนะคะ ก็เป็นอาชีพที่ที่โอเคเลยค่ะ Fireman Fireman พนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิง ค่ะ เมื่อเวลาที่เกิดไฟไหม้นะคะ เราควรที่จะโทรหานักดับเพลิงนะคะ ให้มาทำอะไรคะ มาช่วยดับเพลิงที่บ้านนะคะ หรือสถานที่อื่นๆที่เราพบเจอว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ เราก็จะตามดับเพลิงนะคะ นักดับเพลิงเนี่ยมาค่ะ แล้วเขาก็จะรีบมาเร็วค่ะ Fireman พนักงานดับเพลิงค่ะ Carpenter Carpenter ช่างไม้ ช่างไม้ ช่างไม้ก็คือ คนที่คอยอสร้างบ้าน แล้วก็ตัดไม้นะคะแล้วก็ช่างไม้นี่สามารถเป็นอาชีพได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ Cashier Cashier ค่ะ แคชเชียร์คือพนักงานรับเงินนะคะ เราจะเห็นแคชเชียร์ได้ตามที่ไหนคะเด็กๆ เมื่อเวลาเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะ เช่น อย่างใกล้บ้านเราก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็เวลาเราไปช้อปปิ้งเราจ่ายเงิน แล้วก็ไปตรงที่แคชเชียร์แล้วก็เอาเงินไปจ่ายที่พนักงานเขา แล้วก็เขาก็จะคิดเงินออกมา หรือ Lotus The Mall Big C Makro เนี่ยค่ะ มีเยอะเลยค่ะ พนักงานเก็บเงินนะคะ เราจะเห็นได้ได้ทั่วๆไปในช้อปปิ้งค่ะ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะเด็กๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมทบทวนการท่องจำคำศัพท์นะคะ อย่างวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์วิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอาชีพนะคะ แล้วเด็กๆอยู่ที่บ้านก็หมั่นดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ครูแจงก็จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ